ดีใจกับพยานทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะคุณนุยเดี๋ยวจะคงจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเยอะๆอยู่ค่ะเกี่ยวกับพยานเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างอ่ะเป็นเรื่องเล่ามากกว่าเป็นเรื่องเล่าที่ อยากจะเล่าอีกมุมนึงนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะที่ผ่านมามันมีมุมไหนบ้างแต่ก่อนนี้ด้วยความจำกัดหลายๆอย่างอ่ะ คือบางอย่างแล้วก็ มันมันยังไม่ถึงเวลาเล่านะคะเป็นส่วนของเรานะคะไม่ใช่ส่วนของคนอื่นส่วนของชาวบ้านส่วนของพยานส่วนของเรื่องราวที่ผ่านมา ว่าครั้งแรกนี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องฮาๆค่ะไม่ไม่ซีเรียสเรื่องฮาๆเรื่องอะไรก่อนหน้าโน้นน่ะ หลายๆมุมที่หลายๆคนอาจจะ อ่ายังยังไม่เคยรู้ ว่ามันเป็นยังไงนะคะหลายๆคนนี่เท่าที่ดูอ่ะก็คือสงสัยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมคะเราเป็นชาวบ้านสงสัยไหมครั้งแรกอ่ะยอมรับว่าสงสัย เราก็เป็นคนหนึ่งนะคะคือไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจมาแล้วเราจะเชื่อเราจะอะไรเลยนะมันมีหลายๆอย่างที่ ที่เราดูที่เรามองที่เราได้เห็นกับตาแล้วว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ ส่วนพยาน ส่วนพยานนะคะวันนี้จะเล่าจะเล่าส่วนของพระอาจารย์นิดนึงของพระอาจารย์บุญมานิดนึง ของพระอาจารย์นี่ พระอาจารย์พูด ในส่วน อบอกว่ามีการพูด ว่า หลานหายใช่ไหมคะวันนั้น มีคนถามแม่แหลมว่า ทำไมเชื่อพระอาจารย์หนึ่งนะคะพระอาจารย์เป็น เป็นพระอาจารย์ ของวัดหมู่บ้านเรา อันนี้เราเราเชื่ออยู่แล้วถ้าเป็นที่อื่นนี่เราก็คงต้องคิดก่อนใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นพระอาจารย์ที่อยู่ในหมู่บ้านเราแล้วสองก็คือพระอาจารย์น่ะ สนิทสนมกับคนที่พูดด้วยซ้ำก็คือมีการช่วยเหลืองานวัดงานอะไรก่อนหน้านั้นน่ะ เป็นไปไม่ได้เลยที่พระอาจารย์จะใส่ร้ายจะอะไรในความรู้สึกของเราคืองานส่วนรวมงานวัดงานอะไรต่างๆน่ะ เคยอาศัยไว้บ้าน แล้วเขาก็เป็นคนที่ ชอบช่วยงานสาธารณะนะ ถ้าจะบอกว่าพระอาจารย์ใส่ร้ายนี่เป็นไปไม่ได้เลย สอง วันที่ <coughs> วันที่สิบหก วันที่สิบหกหลังจากเกิดเรื่องนะคะเดือนนั้นแหละของปีนั้นสิบหก พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามคือวันที่ขึ้นไปเชิญดวงวิญญาณ วันนั้นนี่มีพระอาจารย์บุญมาพระอาจารย์สมบัติมีนักข่าวทุกช่องไปมีแม่แหลม มีหลายคนนะที่เป็นชาวบ้านน่ะขึ้นไป แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนั่งพักอ่ะ พระอาจารย์จะบอกว่า คือพระอาจารย์พูดวันนั้นบอกว่าโอ๊ย พระอาจารย์ก็ไม่คิดว่าจะหายจนเกิดเรื่องเกิดราวขนาดนี้ วันนั้นก็ได้ยินได้ยินว่าคนนั้นน่ะพูดอยู่ว่าหลานหายหลานหาย คือพูดตั้งแต่วันที่สิบหกนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ท่านมาพูดเอาหลังๆอ่ะหลังจากเกิดเรื่องหลังจากเจอร่างเด็กอ่ะ ท่านพูดแม่แหลมส่วนของแม่แหลมได้ยินนะคือท่านพูดวันที่สิบหกวันที่ขึ้นไปเชิญดวงวิญญาณนั่นแหละบอกว่าวันนั้นน่ะท่านก็เล่าเหมือนเล่าว่าเออวันนั้นน่ะ วันที่ขึ้นไปรับพระนะก็มีการพูดว่า หลานหลานเฮียหลานเสีย ท่านก็ยังพูดเลยนะคะว่า <coughs> ก็ไม่คิดว่าจะหายจนเป็นขนาดนี้คือวันนั้นวันเป็นวันที่แม่แหลมได้ยินพระอาจารย์พูดนะคะแม่แหลมก็เลยเชื่อมั่นมาตลอดว่าอาจารย์พระอาจารย์น่ะก็คือได้ยินแบบนั้นจริงๆเพราะว่าอันนั้นมันกี่วันอะไม่กี่วันหลังจากเกิดเรื่องนะคะคือส่วนของเรามีคนเคยถามเหมือนกันว่า อ่าอย่างนั้นอย่างนี้นี่จะเชื่อเชื่อพระไหมเชื่อสิคะหลายสิ่งหลายอย่างคือหนึ่งนะคะ ไม่มีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันกับชาวบ้านหลายๆคนก็เหมือนกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย เราก็เลยมองว่าไม่มีความจำเป็นที่ใครจะใส่ร้ายใคร แล้วครั้งแรกๆอ่ะไม่ได้มีการเจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะว่าเป็นสงสัยคนนั้นคนนี้คนโน้นครั้งแรกก็คือเหมือนที่แม่แหลมเล่ามาตลอดอ่ะ ว่าทุกคนก็ต่างพูดในส่วนของตัวเองอ่ะวันนั้นเจอใครบ้างเห็นใครบ้าง นะเห็นใครบ้างเวลานั้นจำได้ไหมเวลาส่วนมากชาวบ้านเขาจะกะเอา นาฬิกาก็คือกะเอาไม่มีไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นเวลาไหนที่เจอแต่ว่ามันก็ไล่ๆกันมาได้เพราะว่าอ่าคนทั้งหมู่บ้านนี่เดินไปเดินมารอบหมู่บ้านนี่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะที่คนเดียวจะเห็นเราอะ ถ้าเราอยู่ในบ้านแล้วไม่มีใครเห็นอันนั้นอ่ะเออเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราเลาะบ้านไปเลาะบ้านมาเรามีคนเห็นเราทั้งหมู่บ้านอันนั้นถือว่าปกติ นะ อันนี้คือพูดในในเรื่องราวที่ผ่านมาส่วนของเราที่เราที่เรารับรู้นะคะ ใส่ร้ายใครไหมจนถึงทุกวันนี้ แม่แหลมก็ว่าไม่มีใครใส่ร้ายใครคือครั้งแรกอ่ะมันก็คือเหมือนเราอ่ะถูกสงสัยเป็นผู้ต้องสงสัยอ่ะตกเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งหมู่บ้านแม้แต่ตัวแม่แหลมเองแต่สิงเองก็เหมือนกัน ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเหมือนกันด้วยเวลาที่เราออกจากบ้านแล้วก็เรากลับเข้ามามันเป็นเวลาแปดโมงถึงสิบโมงพอดีคือเราออกไปสวนแปดโมงเราเข้ามาสิบโมงมันเป็นเวลาเหมาะเจาะพอดีเราก็เลยโดน แม่แหลมมองว่าแม่แหลมโดนสอบหนักอยู่นะ เทียบกับหลายๆคนที่ที่เราถามเขาอะ ถามเพื่อนบ้านถามชาวบ้านด้วยกันอะเราก็โดนเยอะอยู่แล้วเท่าที่รู้อะมันก็มี <coughs> มันก็มีคนชี้มาที่เราด้วย คนชี้มาที่เรานี่เขาชี้ว่ายังไงรู้ไหมคะเขาชี้ว่าเราเนี่ย มีปัญหา มีปัญหากับเขา แล้ว เหมือน สงสัยนั่นแหละเหมือนชี้ว่าเออมีปัญหามีอะไรกันซึ่งตัวเราอะไม่รู้เลยด้วยซ้ำ <laughs> ว่าเรามีปัญหากับเขา อันนั้นแหละการโบยไปโน่นนี่นั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้ถูกจับตามองนะคะว่าเพราะอะไรทำไมต้องชี้ไปที่คนนั้นคนนี้คนโน้น อันนี้ตามความคิดของเรานะ พี่วราวุธแล้วก็ทุกๆคนอันนี้คือส่วนของเรา อันนั้นคือจุดเริ่ม ต้นนะคะตั้งแต่แรกๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่เขาลงมาทำลงมาทำงานในในที่ตรงนี้ เขาไม่ไม่ได้แบบรีบเร่งอะไรนะคะค่อยเป็นค่อยไป คือครั้งแรกอะ ถามใครนี่แม่แหลมคนหนึ่ง แม่แหลมคนหนึ่งที่เถียงเถียงอะไรเถียงบอกว่ามันไม่มีใครเห็น มันไม่มีใครเห็น ตำรวจเขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ เหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะเกิดขึ้นกลางวันแสกๆกลางวันแสกๆเลย แล้วปกติของชาวบ้านก็คือไปไร่ไปสวนไปโน่นไปนี่ไปนั่น มันต้องมีคนเห็นอันนี้คือข้อสันนิษฐานของตำรวจที่เขาลงมาสืบนะคะเขาบอกว่ามันต้องมีคนเห็นแต่ว่าชาวบ้านน่ะไม่พูด ไม่พูดว่าเห็นอะไร ในในครั้งแรกๆนะคะเราก็เถียงหลายๆคนก็เถียงไม่ใช่เฉพาะแม่แหลมนะคะ หลายๆคนที่เป็นชาวบ้านเขาก็เถียงว่ามันไม่มีใครเห็นมันไม่มีใครเห็นคือตอนแรกนี่ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความเชื่อนะคะมีความเชื่อว่า ผี ผีพาไปผีบังผีอะไรอะ คำว่าผีพาไปของชาวบ้านก็คือ เอาไปแบบไม่ไม่มีใครเห็นอะคือเดินไปต่อหน้านี่ก็เหมือนมีอะไรบังตาไว้ไม่ให้เห็นคือตรงนั้นเนี่ยมันจะมีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะมากนะคะ มันก็เลยมีเรื่องให้ถกเถียงกันกว่าที่ เขาจะคุ้นเคยกับชาวบ้านกว่าที่เขาจะสืบมันจะมีทั้งชุดสืบชุดสอบ ชุดอะไรต่างๆนานานะคะอยู่ในพื้นที่อ่ะ เอาจริงๆนะอันนี้ ตำรวจนะคะ ต่อให้เก่งแค่ไหนอ่ะ ถ้าชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือ ไม่ให้ข้อมูลที่เป็นจริงอ่ะ มันก็ไปไม่ถึงไหนหรอกค่ะ ถ้าให้แม่แหลมมองนะคะเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือมาจากชาวบ้านที่หนึ่งนะคะชาวบ้านก็คืออยากเคลียร์ตัวเองด้วย เคลียร์ตัวเองก็คือเหมือนกับเหมือนกับเรารู้กันนะว่าเราอะ ทั้งเกือบทั้งหมู่บ้านนี่คือตกเป็นผู้ต้องสงสัย การเคลียร์ตัวเองก็คือการเล่าไทม์ไลน์ เล่าไทม์ไลน์ของเราในวันนั้นว่าอะไรบ้างนะคะเล่าเล่าเล่าไปไปเจอใครบ้าง เห็นใครบ้างซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าใครพูดอะไรยังไงอย่างแม่แหลมนี่ คนนั้นคนนี้พูดยังไงนี่เราไม่รู้นะคะทีนี้ไทม์ไลน์เนี่ย ถ้ามันเล่าแล้วมัน มันไปสัมพันธ์กัน เราเห็นคนนั้นคนนี้เราไปตรงนี้ตรงนี้อ่ะเราอาจจะไม่เห็นทุกคน แต่เดินผ่านหมู่บ้านนะคะขับรถผ่านหมู่บ้านอ่ะยังไงก็ต้องมีคนเห็นเราใช่ไหมคะถ้าคิดเอาง่ายๆ พูดเอาตามความความคิดของตัวเองอ่ะ อันนั้นไม่รู้แต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะจะเป็นแบบนี้เท่าที่เราถามมาหลังจากเรื่องราวมันมันนานแล้วก็ถามสอบถามกัน ว่าเธอเธอเธอนี่ โดนถามอะไรยังไงบ้างก็เล่าอ่ะแต่ละคนเขาก็เล่าว่าทำอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนอ่ะเจอใครบ้างในเวลานั้นนั้นนั้นอ่ะเจอใครผ่านไปผ่านมาอะไรนี่ก็ก็เห็นหมดอ่ะ แม้แต่การอ่า ขับรถ ไปตรงนั้นตรงนี้อ่ะมันก็มีคนเห็น อย่างที่ตำรวจเขาเขาพูดนะคะว่าเรื่องราวอ่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางวันแสกๆมันก็ต้องมีคนเห็น จริงๆอันนี้ไม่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 ได้จะชมจะอะไรใครนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ตำรวจนะจริงๆนะพี่วราวุธต่อให้เก่งจริงๆอ่ะแต่ถ้าไม่มีใครพูดเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะเรื่องราวกว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะมันก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะอ่ะมันต้องจุดตรงนี้ขยับไปตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นมันยุ่งไปมันนั่นไปหมดเลยอ่ะมัน ขยับอะไรไปต่างๆนานาเราเรา จนเราเห็น จนเราเห็นว่าการทำงานของตำรวจนี่เขาทำแบบไหนทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะหลายอย่าง